โอ้ โทษ โทษ โทษครับ ขอโทษ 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 บ่เห็น บ่เห็น
ผู้ใดยันก่อนนี่ รู้บ่
บ่ บ่ เสียชายยัน
เลี้ยงพัดกันยันก็ได้ครับ
แปดพอดีลูกพี่ แปด ประมาณ
น้องได้ยัน
5 วิ
บ่เข้าเลยเนี่ย
พี่แม่
เดี๋ยว เสียบไว้ก่อน เสียบไว้ก่อน
เสียบไว้ก่อนลูกพี่
ครับ ครับ บ่ได้สูบมือก็มีนะครับ สูบมือ
สูบมือก็มีนะ
สูบมือก็มี
สูบมือบ่ลูกพี่
ฮะ สูบมือบ่
มาแต่กลุ่มเลย
บ่เข้าครับ
บ่เข้าบ่ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้สูบ หึ เข้าบ่ เออ เข้าแล้วบ่
ประมาณ 30 วิ เดี๋ยวผมกำให้ พอดีลูกพี่
ของแท้
ถอดเลย ถอดเลย
ลูกพี่หายห่วงเลย แต่ว่าคันว่ายางลูกพี่บ่ซึมเลย ไปได้ แต่ว่ายางลูกพี่ซึมแล้ว
วะ ได้บ่ เออ ตัวนี้
ได้ ได้